วันนี้เขาจะไปส่ง ป้า ไปไว้ไปไหว้พระ ป้าเครียด สั้นๆคือ
อัน
แก่แล้ว ป้าว่าขัน ป้าแก่แล้ว อายุก็เยอะ จะเข้าวัยทองแล้วทุกคน พระไปส่งป้าไปไหว้พระกันนะ
ยังอยู่ตรงไหนครับ
ตอนนี้เขาไหว้พระเสร็จแล้ว นี่
หน้าไหม้หมดเลย
หน้าไหม้ร้อนมากเลยดำขึ้นกว่าเดิมด้วยยิ่งไหนยิ่งดำขึ้นสิวก็ขึ้นโอ้โหหน้าก็ไม่ได้แต่งหน้านะแป้งต้องย้อยออกจากหน้าเลยหน้าสดมากสดตั้งแต่เกิดเลยไม่ต้องแต่งหน้าคือก็สดไปเลย
หน้าสดเหรอ
ตื่นมาก็หน้าแบบนี้ ทุกวันตอนนี้คือนี่แป้งหลุด
ปากชมพูธรรมชาติ
ชมพูมากเลย ตอนนี้ก็แป้งหลุดทุกอย่างหลุดหมดเลยค่ะหน้าสดลูกค้าเห็นทำไง <gasps> น้องเป็นใครครับอ่า อันนี้เป็นพี่ค่ะพี่นะคะชื่อว่าตัวเล็กค่ะสั้นๆคือพี่ชายเล็กๆอะไรเล็กไม่รู้นะไม่รู้ไหนไม่รู้ไหนคือเล็กตัวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะไรเล็ก <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พาทัวร์ไปไหว้เจ้าที่สองที่ในบุญถาวร เอาแบบนอนๆเหมาะๆก่อน ตอนนี้ไปหนึ่งที่แล้วเหลืออีกหนึ่งที่นะ กำลังไป
มีเสริมจมูกเสริมเอาหมวกปีกไหม
เดิน นี่ถึงแล้ว เจ้าที่หน้าบุญถาวร
ร้อนจังเลย
ร้อนมากเลยร้อนกว่าเมื่อกี้จะไปไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาแล้ว ไหว้พระเดี๋ยวไหว้เจ้าที่ก่อน ตอนนี้ไหว้พระเสร็จแล้วนี่ ขออะไรไม่บอกถ้าได้ขึ้นมาจะบอก ร้อนมากเลยเชียงใหม่ร้อนร้อนร้อนตอนเช้าหนาวตอนคืนหนาวแต่มันหนาวตอนบ่าย มาเที่ยวเชียงใหม่ได้เพราะเชียงใหม่ต้องยองตาต้องยองตาต้องยองต้องยองต้องยอง <laughs> ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทำงานกันนะคะ คิวเป้